สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ducklaz นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Warzone นะครับผมซึ่งวันนี้วันที่ 7 เดือน 3 นะครับมีอัปเดตใหญ่เลยนะครับผมแต่มาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกคือมีภาษาไทยแล้วนะครับผม เกมนี้เขาใส่ใจนะเนี่ยเข้ามาภาษาเนี่ยตั้งค่าภาษาไทยครับต้องโหลดก่อนนะครับผมแล้วก็ออกเกมครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เข้ามาใหม่จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับผมมีหลายภาษาเลยนะครับมีจีนมีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมากเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะมา พาดูเลยนะผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคไปดู map กันก่อนนะครับผม map นี้จะเป็นMobile Royale นะครับผมซึ่งใช้เวลาเล่น 10 นาทีนะครับผมเป็นโหมด BR นะครับโหมด BR จะมี 3 โหมดนะครับผมแล้วก็โหมด MP 2 โหมดนะครับโอเคส่วนที่ 2 จะเป็น Battle Royale นะครับผมอันนี้คือ 20 นาทีเล่น 4 คนนะครับผมโหมดแรกจะเป็น 2-3 คนนะครับซึ่งตอนนี้ผมว่าบอทมันเยอะไปหน่อยนะครับรอ global เปิดกันถึงจะมีคนเยอะนะผมว่านะถ้าคนเยอะน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับผมตั้งแต่ 6 โมงถึง 3-4 ทุ่มอะไรเงี้ยครับคนค่อยเยอะหน่อยต่อไปเป็น Rebirth Surgeon นะครับผมโหมดนี้เป็นโหมด BR นะครับผมจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งให้คนได้โดด สามารถเกิดได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าทีมยังไม่ตายไม่หมดนะครับผมคล้ายๆเกมเกมหนึ่งนะครับที่เปิดอยู่ตอนนี้นะ <laughs> โอเคโหมด MP โหมดแรกจะเป็นโหมด Shoot House บวกท่าเรือขนส่งนะครับผมโหมดนี้จะใช้เวลา 5 นาทีในการเล่นนะครับทีมละ 6 คนนะครับผมต่อมาจะเป็น Mosh Pit นะครับผมที่ผมชอบเล่นนะครับก็คือใช้เวลาประมาณ 7 นาทีบางเกมก็ไป 16 นาทีเลยนะครับผมถ้าเป็นโหมดแบบว่ายึดพื้นที่อะไรเงี้ยครับผมเอาไว้เก็บ ประสบการณ์แล้วก็เก็บเลเวลปืนนะครับประมาณนี้นะครับผมมาดูการเตรียมอุปกรณ์กันบ้างนะครับผมเข้ามาหน้านี้การเตรียมอุปกรณ์มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับภาษาไทยด้วย เราสามารถเลือกโอเปอเรเตอร์หรือว่าตัวละครได้นะครับผมอันนี้มันอาจจะ โหลดช้าหน่อยนะครับภาพแบบอันนี้ผมปรับต่ำนะเวลาเล่นเกมผมปรับ มันมีให้เลือกสูงกับ ultra ใช่ไหมผมเลือกต่ำมันจะไม่ lag ในเกมนะครับแต่ถ้าปรับสูงปุ๊บ lag เลย ดึงไปประมาณ 45 frame rate เลยครับผมอันนี้ Ipad Pro นะเนี่ยมาดูตัวละครกันบ้างนะครับผมก็จะมีเนี่ยตามนี้เลยครับผม Bell Rocket Earth Blue Pit ใครที่ซื้อ Battle Pass หรือว่าเติมตัวละครเขาก็จะอยู่ในนี้นะครับผมมี BBQ BBQ เนี่ยผมชอบเล่นครับเขาเท่ดีแล้วก็จะมีตัวละครต่างๆ อย่าง Rick Grimes Rick Grimes ก็มานะครับผมจาก The Walking Dead นะครับผมอันนี้เป็นBlack Cell นะครับผมอันนี้เป็นตัว skin ธรรมดาของ Rick Grimes นะครับผม ภาพดินน้ำมันจัดเลย <laughs> มันยังไม่โหลดนะต่อไปเรามาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับไม่มี John Doe ด้วยชึบชึบผมจะให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวละครมี Price ด้วยนะครับผม ตัวละครนี้ที่อยู่ในCall of Duty นะครับผม ผมคลิก Price ไม่ใช่เหรอแล้วตัวนี้มาไงเนี่ยไม่เป็นไร มี Ghost ด้วยนะครับผมตัวละครแบบตำนานเลยนะครับ Ghost ส่วนเรื่องตัวละครนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับพาหนะนี่เราก็สามารถเลือกได้นะครับผมแล้วก็เราสามารถเปลี่ยน skin ได้ถ้าเรามี skin นะครับ มีเยอะด้วย รถโอเคต่อมาจะเป็นนามบัตรของเรานะครับผมนามบัตรเราสามารถกดลากกดแช่ทางขวาที่เราต้องการ แล้วก็ลากใส่แบบนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นเหรียญตราเหรียญโปรไฟล์เรานั่นเองนะครับผมจะใช้ ไอ้นี่ดีกว่านะอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมว่าเท่ดี นี่โอเคการแต่งปืนของปืนนี้ครับผมมันจะแบ่งเป็น2โหมดนะครับเป็นโหมด BR แล้วก็ Multiplayer ถ้า BR จะใช้คำว่า Warzone นะครับผมส่วน Multiplayer ก็ใช้คำว่า Multiplayer นะครับมันแต่งปืนแยกกันนะครับผมนี่อย่างนี้นะอันนี้ผมแต่งไว้แล้วนะครับผม SMG ผมจะใช้เป็น RM9 นะครับยังแต่งไม่เต็มนะปืนนี้นะผมเพิ่งเล่นได้ 2-3 เกมเองครับเพิ่งอัปเดตมาแล้วก็ลองเล่นเลยแล้วก็ RM9 ส่วน 2 ปืนนี้เป็น2ปืนใหม่นะครับผมเป็นปืน meta เลยโอเคแล้วก็จะมีทักษะเสริมนะครับผมปืนนี้ก็จะมีหลายแบบนะผมให้ดูว่ามีปืนอะไรบ้าง เลือกไปดูเอาสองก่อนปืนก็จะมีแบบไรเฟิลจู่โจมนะครับผมไรเฟิลจู่โจมก็เป็นปืนระยะกลางกับไกลนะครับ Battle Rifle ครับผมเป็นปืนพวกปืนเคาะนะอ่ะส่วน SMG นี่ก็ไม่ต้องบอกนะครับเป็นปืนระยะใกล้นะครับผมอยากได้ปืนไรวอร์ด9อ่ะแต่ว่ามันต้องปลดล็อกในร้านค้า <laughs> โอเคต่อมาเป็นลูกซองนะครับผมเนี่ยลูกซอง Revector ตัวเนี้ย Revector อ่ะเป็นปืนที่แบบโคตรจะโกงเลยครับท่านผู้ชมเป็นปืนลูกซองแบบรัวปับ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 เลยอะ <laughs> เรื่องต่อมาเป็น LMG นะครับผมเป็นปืนกลหนักนะครับผมเป็นปืนสนับสนุนนะครับ Marksman Rifle เป็นปืนไรเฟิลระยะใกล้ครับผมกับกลางไม่ไกลมากครับเขาเรียกว่าไรเฟิลลูกเลื่อนนั่นเองนะครับ Sniper Rifle เป็นปืนระยะไกลครับผมแล้วก็มีระยะประชิดด้วยนะครับผมระยะประชิดนี่ก็จะเป็นแบบว่ามีโล่นะครับ โล่นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็จะมีดาบด้วยนะถ้าผมจะไม่ผิดไอ้นี่มันจะมีดาบป่ะปึ๊บ เนี่ยตีระยะประชิดมีมีดดาบมีดโค้งมีท่อนมีมีดต่อสู้มีดินดาคู่นี่ผมชอบเล่นเนี่ยเล่นจนเลเวลเต็มเลยครับผมคาตานะ อย่างเท่โอเค แล้วก็มาดูทักษะเสริมกันบ้างนะครับทักษะเสริมก็จะมีหน่วยสนับสนุนนะครับผมมี Dead Eye นะครับผมชอบเล่น Dead Eye เวลาศัตรูมองมาหาเราอ่ะมันจะขึ้นเตือนภัยเป็นทิศนะครับผม4ทิศเลยสอดแนมนะครับผมแล้วก็ซ่อมเร่งด่วนSentinel นะครับแล้วก็ผู้คุมนะครับผมลองไปอ่านรายละเอียดกันดูนะครับเพราะมีภาษาไทยแล้วนะอันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับผมต่อไปมาดูตั้งค่า ควบคุมครับควบคุมอันนี้ถ้าทางขวาเนี่ยคำว่าปรับแต่ง USUD เนี่ยก็คือการปรับแต่งปุ่มนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมใหม่มาผมต้องไปตั้งค่าปุ่มใหม่หรือเปล่านะซึ่งมันนานมากเดี๋ยวผมแคปไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ผมจะเล่น4นิ้วนะครับผมบวกไจโรนะครับปุ่มยิงผมจะไว้ทางซ้ายเลยเดี๋ยวการตั้งค่าปุ่มรายละเอียดปุ่มเนี่ยแล้วผมทำคลิปให้อีกทีนึงนะครับผมว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรนะซึ่งมันเยอะมากนะครับผมเกมนี้เยอะมากๆเลยครับต่อมาเป็นการเหนี่ยวไกนะครับผมเลือกเป็นแบบยิงตัวเองนะครับผมยิงด้วยตัวเองไม่ใช่ยิงตัวเองสิก็คือกดปุ่มยิงแล้วมันจะยิงให้นะครับแบบไม่ต้องแบบว่ายิงอัตโนมัติเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับมาดู gameplay ครับ gameplay ก็จะมีระบบ auto นะครับผมเลือกเป็นกำหนดเองนะครับผมเก็บอาวุธผมก็เปิดนะครับชึบชึบชึบตัวช่วยการหันทิศทางตามความเสียหายนะครับเวลาโดนยิงเนี่ยมันน่าจะหันไปทางทิศที่มันยิงเราให้นะครับผมอันนี้ผมปิดไปนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับน่าจะใช่นะผมก็เลยปิดไปก่อน เก็บสะสมบัติอัตโนมัติผมก็เปิดไปเลยครับผมปีนข้ามอัตโนมัตินี้ผมแนะนำให้ปิดไว้นะครับผมเวลาจะโดดข้ามก็กดโดดเอานะเพราะว่าเวลาคุณหลบหลังบังเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณยิงไอจะกดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเงี้ยมันจะปีนให้ซึ่งมันจะเสียจังหวะทำให้ศัตรูยิงเราง่ายๆเลยนะครับร่มชูชีพนะครับผมจะให้มันกางด้วยตัวเองนะครับผมก็คือกดกางร่มแล้วมันจะกางให้เองนะครับปุ่มปีนบันไดผมปิดไปเลยนะครับผมก็คือกดโดดแล้วก็เอาหน้าเข้าบันไดมันก็จะปีนให้เลยนะในนี้อัตโนมัติผมปิดช่วยเหลือการหมุนผมปิดครับตัวช่วยเหลือการหมุนนี่มันวิ่งไปมุมสี่เหลี่ยมแล้วมันจะหันให้อัตโนมัติเลยครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบครับผมก็เลยปิดไปมันจะเสียจังหวะต่อมาเป็นสวมเกราะอัตโนมัติผมปิดนะครับผมเวลาจะสวมเกราะผมจะกดใส่เองนะครับลักษณะของจอยที่จำลองผมจะเลือกเป็นอนาล็อกนะครับวิ่งเร็วไปยืนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันโหมดการหันมุมกล้อง ผมเลือกเป็นคงที่ครับผมถ้าเร่งความเร็วก็คือเวลาเราหันหน้าจอไปเรื่อยๆมันจะเร่งไปเรื่อยๆครับอันนี้ผมไม่ค่อยชอบครับที่เหลือก็ตามนี้เลยครับผมปุ่มเล็งผ่านหมุนกล้องได้ผมปิดไปเลยครับปุ่มยิงใช้หมุนกล้องได้ผมก็ปิดครับเพราะว่าผมใช้ gyro ยิงไงแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ gyro คุณก็ต้องเปิดไว้ครับเวลายิงมันจะหันเลื่อนปุ่มยิงได้นะครับผมขว้างปุ่มขว้างกลับใช้มุมกล้องได้ก็คือผม ใช้ gyro ในการ โยนระเบิดหรือว่าปามีดอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับการเคลื่อนที่ออกจากการตั้งอาวุธผมปิดไปเลยครับโอเคเรียกการตั้งอาวุธผมก็สั้นระยะสั้นนะครับเหนี่ยวไกยิงด้วยตัวเองยิงอัตโนมัติที่ไปที่วัตถุกำหนดเองครับผมพาหนะผมเป็นทั้งหมดนะครับที่เหลือก็ ลักษณะการยิงทีละนัดผมเมื่อแตะนะครับผม ก็คือแตะมันจะยิงทีละนัดเลยมันสามารถเลือกเป็นเมื่อปล่อยหรือว่ากำหนดเองก็ได้นะครับเล็งผ่านศูนย์เมื่อยิงผมเปิดนะครับผมมันจะมีปุ่มหนึ่งที่ว่ากดยิงแล้วมันจะเล็งให้ด้วยประมาณนี้ครับโอเคเรามาดูหลักๆก็คือลักษณะเล็งผ่านศูนย์ผมเป็นกดค้างนะครับผมก็คือปุ่มซูมมันนั่นแหละเล็งผ่านศูนย์น่ากดค้างลักษณะการโฟกัสอ๋อโฟกัสก็คือเวลา ไอเนี่ยเราเล็ง snipe ไปใช่ไหมครับแล้วกดโฟกัสเราจะหยุดหายใจใช่ไหม นี่แหละเป็นปุ่มนี้ครับปุ่มน่าจะเป็นปุ่มรูปหัวใจหรือว่าปุ่มรูปปอดไม่แน่ผมจำไม่ได้ตีประชิดอัตโนมัติผมปิดไว้เลยนะครับผมมันจะเสียจังหวะเวลาเล่นระยะประชิดนะครับกระแทกประตูเมื่อวิ่งเร็วอันนี้ผมเปิดไว้นะครับผมก็คือชนประตูมันจะกระแทกไปเลยนะครับกระแทกเปิดไปเลยบังคับ reload วิ่งเร็วเท่านั้นนะครับ ผมเลือกเป็นอันนี้นะบังคับสวมใส่เกราะผมปิดไปครับสวมใส่แผ่นเกราะทั้งหมดผมเปิดไว้ครับการช่วยแรงผมก็เปิดไว้ครับผมการควบคุมพาหนะผมใช้เป็นจอยสติ๊กนะครับ gyro โอเคมาดู gyro นี่สำคัญ ใครที่เล่น gyro ก็คือเข้ามาตรง gyro นะครับแล้วก็กดเปิดไว้นะครับผมที่เหลือก็เปิดไว้หมดเลยเปิดไว้หมดเลยก็มาปรับความเร็วของแต่ละคนกันนะครับแต่ละคนมันจะเล่นความเร็วไม่เหมือนกันหรอกอันนี้ผมเล่นช้ามากนะครับผมโอเคที่เหลือก็น่าจะมีอะไรแล้วนะ interface อันนี้ผมก็จะไม่ขออธิบายเยอะนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับชึบชึบชึบดูตามแล้วก็ปรับตามผมเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรมากครับความไวของผมนี่การหันหน้าจอนี่ผมปรับสุดเลยนะครับผมทางแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับใครเล่น controller หรือเล่นจอยครับผมก็ ปรับความไวของตัวเองได้อะไรตรงนี้นะครับผมตรง controller นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นโหมด BR กันสัก 2-3 เกมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับผมก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมผมจะมาเล่นเกม Call of Duty Warzone เนี่ยเป็นหลักนะครับผมส่วนเกม High Energy Hero หรือว่า Apex 3.0 G เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าไทยอ่ะแล้วผมเล่นแล้วรู้สึกว่าหมดไฟไงก็ไม่รู้อ่ะผมเล่นเกมนี้ดีกว่านะครับ gameplay ก็เร็วเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรวะ <laughs> ลุย
Securing Alpha. Enemy is securing Charlie. Bravo.
Barely hanging on. Need some medical.
Enemy is securing Alpha.
Change your mag.
Securing Charlie. Hostile UAV active.
ผมกำลังงงกับปุ่มอยู่นะ
UAV ready for tasking. Securing Alpha.
อ๋อ ยังงงกับปุ่มอยู่เลย
Securing Charlie.
นะ
Secure Bravo. Enemy controls two objectives. Push the offensive. Securing Charlie. Secure Bravo.
อันนี้คือการเชื่อมต่อ VPN นะครับผมซึ่งหลุดบ่อยมากนะครับผมรอเปิด Global นี่ได้เล่นสนุกมากเลยนะถ้าไม่หลุดนะเดี๋ยวเรามาดูเกม2กันต่อนะครับผม <laughs> หวังว่าจะไม่หลุดนะครับเกมนี้ เกมหลุดตลอดนะครับ อยากให้มันเปิดแล้วเนี่ย มา
Team deathmatch.
แลนหัน
All Saber, you've got the nod. Weapons free. The lead is ours.
กำลัง ปรับปรุงใหม่รอบที่ร้าน
Change your mag.
โอ้ย
Change your mags.
UAV ready for tasking.
Enemy KI.
ไม่รู้แค่ มาปุ๊บ วิ่ง มาปุ๊บ วิ่ง ปึ๊บ ยูฮู <laughs> ยิงมั่วไปหมดตอนนี้
Barely hanging on. Need some medical.
VPN ไม่เสถียร
KIA.
ยูฮู
Change your mag.
ฝึกโดดใช่ไหมเราอ่ะ
That was close. Barely hanging on. Need some medical. Don't say I never gave you anything. Enemy KIA.
สเต็ปบอดต้องเดินสเต็ป นี่รับช็อต
Sniper KIA.
ทำไมวิ่งไปแล้วมันสไลด์ติด สไลด์ไม่ได้บั๊ก เนี่ย วิ่งไปแล้วมันสไลด์ติด หรือว่าต้องกด ยาวๆเหรอ กดยาวๆก็ไม่ได้เหมือนเดิม What? อู้
We own the advantage. Take it home.
ไประเบิด
Enemy KIA.
โอเค ของผมแบบตั้งแบบว่าไม่ต้องกดปุ่มวิ่งนะ กดวิ่งแล้วมันวิ่งให้เลยอ่ะแบบไม่ต้องเดินอ่ะ แต่นี่มันค่อย น่าจะชิน อะไรล่ะ โอ้เยอะเยอะเยอะ สลับปืนสลับปืนวู้ฮู้ โว้เก็บสาม ไม่ต้องดีใจบอททั้งนั้น
Change your mags. Enemy KIA. Change your mag. I could use some help here. Change your mag.
เล่นแบบมีความสุขนะครับผม
Got your back.
ขึ้นมาพ่อหนุ่ม วู้
Don't say I never gave you anything.
คนนี้เขาโดดเขาเริ่มฝึกสเต็ปได้นะแต่ว่าเขายังยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ผมก็ยิงไม่แม่นใจโรมันเพี้ยนเลย เนี่ยใจโรยังเพี้ยนๆนะ
Enemy KIA.
มันกระโดดปุ๊บวิ่งสไลด์ไม่ได้อะ มันติด
Change your mag.
เดี๋ยวเขาก็แก้แหละเรื่อยๆ ถ้าตั้งแบบว่า กดวิ่งเร็วแล้วก็สไลด์อ่ะมันจะไม่ค่อยติดครับแต่ว่าถ้าใช้จอยสติ๊กแบบว่าวิ่งไวเฉยๆอ่ะมันจะติด มาดูกันว่าค่ากี่ตัวเราไม่ได้ดูเลย ฝึกยิงอย่างเดียวโอ้55ตัวครับไม่ได้บอทครับผม <laughs> ไม่ต้องสืบว่าทำไม ยิงเยอะบอทครับบอทเท่านั้นเลย